ข้อมือแรงจากข้อมือนิ้ว
สมา สมาธิด้วยนะ
แล้วก็สมาธิ พูดถึงการแกะสลักเนี่ยมันเป็นสมาธินะ
ครับ
ฝึกสมาธิเราอย่างหนึ่งนะงานพวกนี้เป็นสมาธิ
ครับ
แต่ถ้าเกิดทำได้แล้วเนี่ยคือทำถ้าเกิดเราทำได้สามารถทำได้ชิ้นหนึ่งเคยมีเด็กคนหนึ่งตอนนั้นที่ไปที่ ศูนย์วัฒนธรรม
ครับ
ออกงานที่ศูนย์วัฒนธรรมแล้วตอนนี้ว่ามีเด็กคนหนึ่ง ก็ที่โรงเรียนเขาจัดมาเที่ยว
ครับ
แกนั่งทำตั้งแต่แรกเลยจนทำเสร็จเลย
อืม
โอ้โห จะเป็นช้างเผือกหรือเปล่าเนี่ย
คือตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ติดต่อกับเด็กคนนั้นอะไรเลยใช่ไหมครับ
เก่งมาก ไม่เด็กผู้หญิงด้วย
แต่เราเห็นพรสวรรค์ใช่ไหม
คือความ เห็นพรสวรรค์คือเขาบอกว่าอย่างหนึ่งคือนิสัยเขาชอบเอาชนะ
ครับ
เพื่อนทำแป๊บเดียวเพื่อนไปกันหมดละ
ครับ
แกบอกทำไม่ได้ จากไอ้เพี้ยนๆเราก็ช่วยแก้ให้แกว่าเพี้ยนๆเนี่ยเรามาแก้ตรงนี้นะทำยังไงไงแกทำได้ครับ
ครับ
เดี๋ยว หนูจะไปทำ ไปหัดทำเอาเลยลูกไปทำเลยลองหัดทำหนูทำได้เนี่ยนะหนูรู้เปล่าเนี่ยหนูทำชิ้นหนึ่งเนี่ยหนูใส่เป็นพวงกุญแจเนี่ยหนูไปขายได้หลายตังค์นะ
ครับ ใช่
ตอนนั้นเคยไปพี่เคยไปออกงานที่โรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่ง
ครับ ครับ
นะ แล้วพี่นั่งแกะเนี่ย แล้วมีฝรั่งคนหนึ่งเขามาขอให้พี่กบนั่งแกะ
อืม
ให้เขาสดๆตรงนั้นแหละฉลุตรงนั้นเลย
ให้เขาดูใช่ไหม
นะให้ดูเลยนี่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาพูดไทยได้เขาเป็นนักท่องเที่ยวเขาพูดไทยได้เราก็ไม่รู้หรอกนั่งแกะเสร็จแล้วว่าเพื่อนเขาก็ที่ออกงานด้วยกันเขาบอกเนี่ยแล้วจะคิดเขาเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ครับ อืม
พี่กบบอกยังไม่รู้เลยเพื่อนบอกเฮ้ยคิดไปเลยเนี่ยอันละ500อันละ 500คิดไปเลยบอกเฮ้ยเวอร์อันละ500
<laughs> ครับ
พี่กบก็นั่งทำนั่งเสร็จไปพี่กบก็บอกเฮ้ย4 ชิ้น4 ชิ้นบอกโอเคงานดิบใช่ไหม4
อืม
ชิ้นงานดิบพี่กบคิดไปอันละ 100ฝรั่งบอกเอาไปเลย500เขาพูดภาษาไทยแล้วเอาไปเลย500ไม่ต้องทอนทิป
อืม เขาชอบนะ
ผมคิดเขา100 เดียวเขาบอกไป500 ทิป
อืม โอ้โห
คิดดูแล้วฝรั่งเขาชอบอย่างนี้นะแต่เชื่อไหมว่างานเนี้ย งานหัตถกรรมนะถ้าไปอยู่ต่างประเทศ
ครับ ครับ
น้องรู้เปล่าว่าค่าแรงเนี่ยสูงมาก
ครับ
นะแต่ว่าที่เมืองไทย ถูกมากค่าแรงเมืองไทยเนี่ยถูกมาก
ครับ
300 บาทที่รัฐบาลประกันให้บางทียังไม่ได้เลยน้อง
ครับ
นะคนไทยตีคนไทยเราตีราคาค่าแรงเนี่ยของช่างฝีมือแรงงานเนี่ยถูกมากๆ
ใช่ใช่ ถูก บางทีก็ได้ไม่ถึงด้วยนะ
ไม่ถึง เอาบางทีไม่ถึงนะจริงๆนะไม่ถึงนะ
ไม่ถึงไม่ถึง
แล้วเนี่ยถ้าเกิดคนมาเห็นพี่ทำงานแล้วจะบอกว่าโอเคราคาพี่ขายเนี่ยแค่1,000 2,000เนี่ย สำหรับพวกคุณเนี่ย
ครับ
ถูกมากเลยนะบางทีตั้งทำกันเป็นวันๆนะ บางทีบางชิ้นงานบางชิ้นเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยกว่าจะเสร็จน่ะแต่การที่เราขายไม่กี่ตังค์เนี่ยขายไม่กี่พันเนี่ย เขาบอกว่าแพงถามว่าแพงไหมถ้าเห็นแล้วเรามานั่งทำเนี่ยแล้วเขามาดูเวลาเราทำเนี่ยแพงไหมไม่แพง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดไปเมืองนอกบอกโอ้ยถูกมากอย่างฝรั่งที่มาเที่ยวเนี่ยนะต่างประเทศที่มาเที่ยวนะที่บ้านเราในเมืองเราเนี่ยเขาจะบอกว่าทำไมยูตีราคาค่าแรงยูเนี่ยถูกงี้
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกเลยไม่ใช่นะไปเมืองเขานี่ไม่ใช่นะเขาไม่ได้ตีราคาอย่างนี้เลยนะ
ใช่ เขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับคนที่มี มีความคิดมีไอเดียในเรื่องของงานฝีมือมาก
แล้วก็แรงงานแล้วก็ศิลปะงานศิลปะเนี่ยเขาจะให้มากเลย
ครับ ใช่ครับ แล้วเขาจะชอบอะไรที่เป็นแบบความเป็นไทยฝีมือคนไทยเรื่องของงานฝีมือเขายิ่งชอบ
ใช่ใช่ชอบมาก
อย่างญาติผมก็ไปอยู่ที่ต่างประเทศ
อืม
ครับผมที่อังกฤษก็เรียนออกแบบเสื้อผ้าเริ่มจากการชอบ เขาจากที่ผมสังเกตเขาอ่ะคือเขาจะเป็นคนที่ชอบออกแบบเสื้อผ้าตอนเด็กๆเหมือนวาดการ์ตูนเสร็จปุ๊บก็ไปเรียนจริงๆจังๆเรียนจริงจังเสร็จปุ๊บก็เปิดร้านเปิดร้านก็ออกแบบฝรั่งชอบมาก
อืม
แม้กระทั่งเสื้อผ้าแบบบางอย่างที่เขาซื้อบ้านเขาเองอ่ะเขามาให้เราแก้ให้ใหม่เรื่องของการเก็บรายละเอียด
อืม
ตรงนั้นเขาชอบมากอย่างมีฝรั่งเขามาเรียนกับพี่กบเยอะไหมครับ
มีแต่ส่วนใหญ่นี่ เขาจะไม่อดทน ไม่เหมือนคนไทย
อืม ครับ
คนไทยจะอดทนกว่าแต่ว่าคนไทยนี่ว่าต้องงานรัก
ครับ
ต้องงานรัก ฝรั่งบางคนเนี่ยเขามาสั่งมันสั่งให้พี่ทำตามแบบเนี้ยบางทีเขาไปถ่ายรูปมาตามสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ ครับ
เขาจะเอาแบบเนี้ย เอาแบบเนี้ย เอาแบบเนี้ยเอามาให้เราทำ
ครับ ครับ
เชื่อไหม เขาไม่ไปเที่ยวที่ไหนเลย
ครับ
เช้ามาเนี่ยมาแต่เช้าเลย พี่กบอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จเตรียมทำงานเนี่ยถือกล้องมาแล้ว นั่งรอ นั่งถ่ายทุกมุม
ครับ
ถ่ายทุกระยะที่พี่กบทำ
ครับ
เป็นอย่างนั้นเลยจนกระทั่งงานเสร็จน่ะ
ครับ คือเขาความรู้สึกที่เขานั่งรอผมเรียกว่าเขาภูมิใจอ่ะ
เขาภูมิใจอ่ะ
ใช่ใช่เขาภูมิใจที่แบบ
handmade จริงๆอ่ะ
ใช่ เขา
handmade จริงๆอ่ะ
ความรู้สึกเขาแบบ เขาเหมือนเขาทำเองอ่ะใช่ไหมเหมือนกัน
เป็นอาทิตย์เลยนะกินข้าวนั่งกินข้าวเนี่ยอยู่ตอนเย็นเนี่ยเขากลับเช้าขึ้นมามาละ
ครับ ครับ
มาละถือกล้องมาละเช้าขึ้นมาจ้าเอ๋มาอีกแล้วโอ้อยู่เราก็นึกในใจคือเราพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเพราะจุดอ่อนคนไทยคือพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง
ครับ ครับ
เราบอกเอ๊ะอยู่ไม่ไปเที่ยวไหนมั่งเหรออยู่มานั่งเฝ้าไอเนี่ย
อย่าว่าไม่เก่งอะไรพี่กบนี่ ที่ได้ยินมาล่าสุดก็บอกคนไทยพูดภาษาอังกฤษได้ห่วยที่สุดเป็นอันดับสี่ของโลก
ยอมรับยอมรับอันนี้ยอมรับเอาเวลาพูดถึงฝรั่งเนี่ยพี่กบว่าโอเคภาษามือบ้างอะไรบ้างเงี้ยผสมผสานกันเนี่ยแต่เขาก็เข้าใจนะเข้าใจนะแต่ที่พูดง่ายสุดว่าที่เจอมาที่ง่ายที่สุดก็ดีลกับอเมริกา
เดี๋ยวละ ครับ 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 ครับ
คนอเมริกานี่โอเครู้สึกว่าเขาจะเข้าใจอะไรง่ายๆและสื่อสารกันง่ายง่ายกว่าแต่ว่าประเทศอื่นนี่บางครั้งนี่ก็
ครับ ครับ
เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันกว่าจะโคกันรู้เรื่องบางทีก็อาศัยภาพบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ครับ มือ <laughs> หลังมือ
ภาพบ้างสามือบ้างอะไรบ้างแต่รู้สึกว่าอเมริกานี่รู้สึกว่าจะสื่อสารกันง่ายง่ายหน่อย
ครับ อืม
เวลาคุยกับเขาเนี่ยจะง่ายหน่อย
ครับเคยเจอคนที่เข้ามาแปลกๆนี่คือที่เราไม่เคยทำหรือว่ามาแนวแบบ เจออีกแล้วแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมีบ้างครับแนวแปลกๆ
เฮ้ยมีประหลาดมีประหลาดมีอ้าวประหลาดนี่มีบางทีมาเนี่ยเขาถ่ายรูปมานะ
<laughs> แบบไหนว่า ครับ
รีสอร์ท
ครับ
ถ่ายรูปรีสอร์ทมา เนี่ย น้อง พี่อยากทำศาลพระภูมิให้เจ้าที่ พี่อยากให้เจ้าที่อยู่เหมือนพี่
ครับ
พี่มีรีสอร์ท
ครับ
พี่อยากให้เจ้าที่อยู่รีสอร์ทเหมือนพี่บ้านรีสอร์ทน้องทำที่
ครับ
มึน
บ้านรีสอร์ทเขารูปให้ดูอะไรใช่ไหม
พี่นั่งมึน
ครับ
เฮ้ อย่างนี้เลยเหรอมองหน้าแม่แม่บอกลองดูอ้าวทำจริงๆที่เชียงใหม่นี่แหละ
ครับ
ไปตั้งศาลพระภูมิรีสอร์ทครับ บ้านรีสอร์ทนี่ครับเป็นศาลพระภูมิ
ครับ
แล้วบางทีมีประหลาดกว่านั้นอีก
ครับ
ไปถ่ายอะไรนะ เป็นบ้านสมัยใหม่อ่ะ
ครับ
แบบประหลาดมาก
บ้านสมัยใหม่ก็คือบ้านแนวโมเดิร์น แต่พระภูมิอยากอยู่แบบโมเดิร์น
คล้ายๆอะไรอะทรงกึ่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 งอะไรอะ อวกาศอะไรเงี้ยน่ะ
อ๋อ
มี
แต่พระภูมิอยากอยู่แบบนั้นแล้ว พระภูมิอยากอยู่แบบนั้น
แต่พี่ก็เลยนึกในใจอะเอ๊ะศาลพระภูมิอยากอยู่หรือว่าคนทำอยากอยู่ก็ไม่รู้
อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวคือเขาขอสักที่ด้วยความเชื่อเขาต้อง มีพระภูมิ
แต่
อยู่แต่ว่าเขาอยากทำ
ใช่ใช่ ผู้รักษาไงรักษาบ้าน
ครับ แต่เขาก็อยากให้อยากอยู่ เหมือนเขาที่เขาอยู่แบบนั้นไปแต่เรา
ใช่เขาคิดว่า
ก็ทำให้
เขาชอบอย่างนี้เขาอยู่อย่างนี้สุขสบายเขาก็อยากให้พระภูมิอยู่เจ้าที่เจ้าทางอยู่แบบเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีบางคน
ครับ ครับ
เขาก็มาแนวแปลกเหมือนกันเขาก็มาซื้อ เขาบอกว่าให้ทำเป็นแบบเรือนไทยให้เขาหน่อย
เรือนไทย
เราก็ทำเป็นเรือนไทยให้เขาเราก็นึกว่าเขาจะไปตั้งศาลเปล่าหรอกเขาบอกไงว่า น้อง พี่อ่ะอยู่มาตั้ง60 กว่าปี70 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
พี่ฝันมากเลยอยากมีเรือนไทยแต่ไม่มีปัญญาทำ
ครับ ครับ
แล้วถามแล้วพี่เอาไปทำอะไรพี่จะไปโชว์เหรอคะเขาบอกเปล่า พี่จะไปเผากงเต็ก
<laughs> ไม้สักนะครับ
ไม้สักเป็นเรือนไทยสั่งทำ
ไม้สักเอาไปบอก ครับ ครับ
แล้วพี่ถามว่าอ้าวทำไมพี่ จะเขียนพินัยกรรมไว้ให้ลูกหลานพี่
ครับ
ถ้าพี่ตายไป จะต้องเผาเรือนไทยหลังเนี้ยไปให้พี่พี่จะไปอยู่
ครับ ครับ อือหือ
เพราะตอนพี่มีชีวิตอยู่พี่ไม่มีโอกาสได้อยู่
ครับ
พี่อยากได้ เลยตอนนี้เลยเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้ว
<laughs>
ไอ้กระดาษกงเมื่อก่อนนี้เขาใช้เป็นกระดาษกงเต็ก
ครับ
นี่มาสั่งแปลกนะเอาเรือนไม้สัก
สั่งไม้
เรือนไม้สัก
ครับ
เอาไปเผากงเต็ก
อืม
นั่นอย่างนั้นก็มีแปลกๆมีเยอะ
คนทำรู้สึกเสียดายไหมเอาอย่างพี่กบเนี่ยคือทำเรารู้ว่า
มันก็เสียดายเหมือนกันนะเสียดายเหมือนกันแต่เขาว่าภูมิใจแต่ว่าสิ่งอย่างหนึ่งคือทุกงานทุกชิ้นที่พี่ทำหรือในกลุ่มทำเนี่ยมีอย่างหนึ่งคือว่า
เรา ว่าลูกค้า ครับ ครับ ครับ
เรามีความภูมิใจถ้าเกิดว่าคนที่สั่งหรือคนที่ซื้อไปเนี่ยเขาชอบงานเราเนี่ยเราภูมิใจตรงนั้นบางทีว่าถูกแพงไม่ว่า
ครับ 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 ครับ
ถูกแพงไม่ว่าแต่เขาภูมิใจโอ้โหดีใจมากยิ่งบางคนดีใจมาตื่นเต้นมากเลยบางคนถ่ายรูปส่งเมลมาให้นะว่ารูปนี้ โอ้โหเราภูมิใจมากเลยมีกำลังใจขึ้นเยอะ
อืม
แต่ก็มีเหมือนกันว่าที่ drop ลงไป
ครับ
คือเสียกำลังใจมีเหมือนกัน
ครับ
ตอนนั้นพี่ไปออกงานที่ กับพวกสถานทูต
ครับ
ประมาณ13ประเทศที่ออกก็มีคนไทยด้วยก็มีพวกเราในกลุ่มพวกเรานี่ก็จะมีหัตถศิลป์ของเมืองไทยไปออกด้วย
ครับ อืม
แต่น้องเชื่อไหม คนไทยดูถูกงานของไทย
ครับ
นะที่ไปก็ มีคนที่เขามาชมนะเป็นคนไทยนี่แหละ
ครับ
สองคนก็คงจะเป็นแฟนกันเนี่ยนะเขามาลักษณะคนมีกระตังนะเขามาแต่นี่ว่าพี่เขาเอางานพี่ไปโชว์เพื่อนพี่เขาเอางานพี่เพื่อนพี่ไปโชว์
อืม
อันนี้เขามาดูแต่นี่ว่า แฟนเขาเนี่ยคือผู้ชายเนี่ยเขามาดูเออสวยนะสวยนะเอออยากได้อยากสวยสวยประชมนะผู้หญิงเขาบอกไง แหม รู้สึกภูมิใจในงานไทยยังเลยนะ
อืม พูดเหมือนอ่า
ภูมิใจ พูดแบบประชดประชันเราประชดประชันเราก็บอกเอ๊ะ
ครับ
ยังไงนะ
อืม
ไม่รักคนไทยเลยเหรอไม่รักงานไทยเลยเหรอ
<laughs> ครับ
นะแล้วเขาปรากฏว่าไงเขาไปดูแหมเขาไปชมแล้วเขาเดินไปบูธอื่นที่เป็นประเทศอื่นไปชมโอ้โหงานนู้นดีงานนี้ดีเราก็ดูแล้วเขาจะสนใจงานไทยกับเทียบงานอื่นเนี่ยเขาจะไปว่างานอื่นป่ะ
ครับ
แต่เขาปรากฏว่าเขาไปชมงานของต่างประเทศ
ครับ
แต่นี่เราก็บอกเออแปลกคนนะ
อืม
เพื่อนก็บอกอย่าไปคิดอะไรมากเลย ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเป็นแฟนกันได้ยังไงนะคนนึงชอบ
ครับ คนหนึ่งชอบ
นะคนนึงชอบแต่ว่าอีกคนนึง
<laughs> คนหนึ่ง
เหมือน
ไม่เห็นด้วยเลย
ความมีความรู้สึกเหมือนกับเหยียดหยาม
ครับ
งานฝีมือเรายังไงไม่รู้เขาพูดในลักษณะอย่างนั้นน่ะ
ครับ อืม
เรารู้สึก drop ลงมาเหมือนกัน drop มาเหมือนกัน drop มาเหมือนกัน
ตอนนั้นเอง